ในยามที่ประชาชนเดือดร้อน ประสบปัญหาภัยพิบัติความยากจน เรามักจะเห็นทหารหน่วยหนึ่งที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน นั่นก็คือ ทหารจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ที่เราเรียกว่า นักรบสีน้ำเงิน เราไม่มีอาวุธที่เป็นอาวุธสงคราม แต่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยเหลือประชาชน สร้างเส้นทางคมนาคมและซ่อมปรับปรุงเส้นทาง อาทิ เส้นทางลูกรัง ทางลาดยาง ทางคอนกรีต เพื่อให้ราษฎรได้รับความสะดวกในการสัญจร การขนส่งผลผลิตทางการเกษตร สนับสนุนส่งเสริมให้ราษฎรได้มีความรู้ ในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร การประมงที่ถูกต้อง พัฒนาแหล่งน้ำกินน้ำใช้ น้ำเพื่อการเกษตร ขุดสระเก็บน้ำ ขุดคูระบายน้ำ สร้างฝายกักเก็บน้ำ ขุดเจาะบ่อบาดาล เปิดโอกาสให้ราษฎรมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ พร้อมจัดสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์ ที่จำเป็นให้กับชุมชน สร้างถังเก็บน้ำฝน สร้างระบบประปาหมู่บ้าน ระบบผลิตน้ำดื่ม สนามเด็กเล่น แจกจ่ายถังเก็บน้ำ PE เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจรักษาและทันตกรรม รวมทั้งส่งเสริมสุขภาพอนามัย แนะนำการป้องกันโรคและการดำเนินชีวิตที่ถูกหลักสุขอนามัย เพิ่มคุณภาพทางการศึกษาให้แก่เยาวชน ในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ฝึกอบรมอาชีพต่างๆ ให้ราษฎร ตลอดจนการปลูกฝังอุดมการณ์ให้เกิดความรักและเทิดทูน ในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ ด้วยสื่อทุกชนิดที่มีอยู่ ช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ ผู้ประสบภัยธรรมชาติและภัยพิบัติต่างๆ โดยจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัย วาตภัย ภัยหนาว ภัยแล้ง จากภารกิจการพัฒนาที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน พวกเรา นักรบสีน้ำเงิน พร้อมที่จะทำงานหนัก และพร้อมที่จะเสียสละเพื่อความผาสุกของประชาชน โดยการน้อมนำศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เพื่อสนองพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา ต่อยอด สร้างสุขปวงประชา รวมทั้งนโยบายของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น มาเป็นกรอบในการพัฒนาประเทศ โดยใช้ศักยภาพและขีดความสามารถของหน่วย ภายใต้การบูรณาการและสนับสนุนงานพัฒนาประเทศกับทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาศักยภาพคน ชุมชน พื้นที่ สร้างความอยู่ดีกินดี ให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีภูมิคุ้มกัน พร้อมที่จะเผชิญปัญหาภัยคุกคามทุกมิติของความมั่นคง ควบคู่กับการผนึกกำลังป้องกันประเทศ ตั้งแต่ในยามปกติ ซึ่งผลสำเร็จของการพัฒนาจะส่งผลให้เกิดความมั่นคงในพื้นที่เป้าหมาย และประชาชนมีความรัก ความหวงแหนแผ่นดินของตน และพร้อมที่จะปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทยให้มั่นคง ยั่งยืน สืบไป